เจตนาอนัตตานะครับไม่ว่าเจตนาจะ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเจตนาที่จะให้ทาน เจตนาที่จะรักษาศีลเจตนาที่จะเจริญ สมาธิภาวนาเจริญวิปัสสนา นะครับก็เจตนาอนัตตา นะครับ ไม่ว่าเราเจตนาจะเคลื่อนไหวกาย เวทนาจิตธรรมก็เจตนาอนัตตาก็คือไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราไม่เป็นเรา ไม่เป็นของเราไม่เป็นตัวของเรา เจตนาอนัตตาจึงไม่ต้องรับกรรม ไม่ต้องรับผลของกรรม ไม่ต้องเกิดกิเลสไม่ต้องรับผลของกิเลส ไม่ต้องเกิดวิบากไม่ต้องรับผลของวิบาก เจตนาอนัตตานะครับไม่มีตัวตนของตนไม่ตัวเราของเรา มีเพียงสิ่งเกิดดับสิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งที่ เกิดเกิดดับดับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเจตนาอนัตตาไม่ว่า เราจะเรียนจะสอนจะสร้างจะสวดจะเผยแพร่ปฏิบัติธรรม เราจะใช้ชีวิตในการ แสวงหา ในการเห็นการคิดการพูดการทำความเพียรความระลึกความตั้งใจ ทุกเจตนาทุกขณะมีเจตนาก็อนัตตา ไม่มีเราที่จะสะสมเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นภพภูมิภพชาติ นะครับเป็นการเวียนว่ายตายเกิดนะครับไม่มี เจตนาอนัตตาตั้งแต่ ขณะแรกจนขณะสุดท้าย นะครับเจตนาอนัตตาหมด เพราะว่า เจตนานั้นปราศจากตัวตนของตนตัวเราของเรา มีเพียง สิ่งเกิดดับ นะครับไม่มี เราของเราที่จะไปอวิชชา ตัณหาอุปทานทิฏฐิ มานะ นะครับ เจตนาอนัตตาไม่มีเราที่จะเป็นสังโยชน์ที่จะร้อยลัดเสียแทงโพรน เป็นเมตุนสังโยชน์กิเลสอุปกิเลส ไม่มีเราที่จะไปเพลินพอใจอยากใคร่ เพราะว่าเจตนาอนัตตา เจตนาอนัตตาทุกอย่างจะแล้วแล้วไปทุกอย่างก็ ดีขึ้นเองทุกอย่างก็ผ่านไปเอง นะครับทุกอย่างก็เกิดเองดับเองนะครับ เพราะว่าเจตนาอนัตตาไม่มี ผู้เสวยกรรม นะไม่มีผู้สร้างกรรมและเสวยกรรม ไม่มีผู้ทำให้เกิดกิเลสหรือว่ารับผลของกิเลส ไม่มีผู้ที่จะแสดงออกซึ่งวิบากหรือว่าผลของวิบาก เจตนาอนัตตานะครับมันจะเป็นเช่นนั้นตลอด เพราะว่าไม่มีเรา ตั้งแต่ ขณะแรกเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เจตนาอนัตตานะครับ มีแต่ธรรมะ ล้วนๆธรรมชาติล้วนๆ มีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆเจตนาอนัตตานะครับไม่มีคนไม่มีสัตว์ นะครับไม่มีตัวตน ไม่มีความเป็นจริงเป็นจังเป็นรูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์ เป็นอายตนะ มีแต่ธรรมะล้วนๆที่กำลังปรุงแต่ง เปลี่ยนแปลงเกิดดับ นะครับ ที่มีเหตุมีปัจจัยหรือว่าหมดเหตุหมดปัจจัย นะครับฉะนั้นธรรมะอนัตตา ธรรมะทั้งหลาย ก็ยึดไม่ได้ นะครับเพราะว่าไม่ใช่เราที่จะไปยึดไม่ใช่ของเราที่จะไปยึดไปอยาก นะครับท่านเรียกว่าเจตนาอนัตตา เจตนาอนัตตาอยู่แล้วนะเจตนาอนัตตาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเคลื่อน ธาตุขันธ์อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ เคลื่อนรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ จะเคลื่อน รูปเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ ทุกอย่างเป็นเกิดจากเจตนา เจตนาที่เป็นอนัตตา ความเป็นปุถุชนในเจตนาจะมีอัตตามีตัวตนตัวเราของเราตัวฉันของฉัน แต่ความเป็นอริยะเจ้าอริยสงฆ์บุคคลเนี่ยเจตนาจะเป็นอนัตตานะครับไม่มีตัวตนแต่เจตนา ที่จะขับเคลื่อน ธาตุขันธ์อายตนะ ที่จะ เป็นไปต่างๆนานา สิ่งที่ควบคุมได้หรือควบคุมไม่ได้ทางกายทางจิตนะครับก็เจตนาอนัตตาหมด เพราะว่าทุกอย่างมัน มีเหตุปัจจัยให้เกิดก็เกิดหมดเหตุปัจจัย ให้ดับก็ดับ นะครับ ฉะนั้นเจตนาอนัตตา เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่จะไป ห่วงไปหวงไป ยึดติด นะครับในความเป็นบุคคลต่างๆทุกเพศทุกวัยทุกฐานะ เพราะว่าเจตนาเป็นอนัตตาเราจึงควบคุมคนควบคุมสัตว์ควบคุมวัตถุควบคุมสิ่งต่างๆธรรมชาติไม่ได้ นะครับ มันมีคุณมีโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์สาระไม่ใช่สาระ นะครับตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นการที่เราเข้าถึงเจตนาอนัตตานี่เองทำให้เราปล่อยธรรมปล่อยสังขาร ปล่อยความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ปล่อยความเป็นรูปเป็นนาม นะครับที่สมมุติอุปโลก ในความเป็นธาตุเป็นธรรมเป็นสังขาร เป็น โลกียะเป็นโลกุตระหรือว่าเป็น โลกมายา ทุกอย่างก็ เจตนาอนัตตาหมด ก็ลุล่วงตลอด ราบรื่นตลอดฉับพลันตลอดไม่ติดข้องไม่ติดขัดไม่ติดค้าง ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นะครับทุกอย่างเป็นไปตามสถานะ ภาพสถานการณ์ปรากฏการณ์เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆเจตนาอนัตตาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจะไม่มีอะไรยึดอะไร จะไม่มีอะไรตั้งกับอะไรไม่มีอะไรต้องกับอะไร ไม่มีอะไร คอยจะจึ้งจ้องต้องตั้งซึ่งมันเกิดจากเจตนาทั้งหมด เจตนาอนัตตานะครับทุกอย่างก็จะลุล่วง ราบรื่นทะลุทะลวงปลุกโปร่ง นะครับ เจตนาอนัตตานะครับไม่ต้องคอย ตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกตามความคิดคำพูดกระทำพฤติกรรม นิสัยธาตุแท้สันดานสัญชาตญาณ นะครับไม่ต้องตามก็ปล่อยเจตนาอนัตตานะครับ เพราะความเป็นอนัตตานั้นมันไม่มีอะไรฝืนอะไรไม่มีอะไรบังคับอะไร เจตนาอนัตตานะครับไม่ว่า จะวิตกวิจัยวิจารณ์ นะครับผัสสะสัมผัสสัมพันธ์เกี่ยวพันเกี่ยวข้อง โดยความเป็นรูปเป็นนามเป็นธาตุเป็นขันธ์ นะครับ เจตนาอนัตตาอยู่เสมอ เจตนาอนัตตานะครับทำให้ สละ ปลงปล่อยวาง นะลดละเลิก หรือว่าเจริญรักษาจะละจะระวัง ทุก สภาวะธาตุสภาวะธรรม สภาวะของอารมณ์ของความรู้สึก เกิดจากเจตนาทั้งหมด นั้น เจตนาที่เป็นอนัตตาทำให้ไม่ต้องรับผลของกรรม นะครับ ถ้าเจตนามีอัตตานี่มันก็มีตัวเราที่จะเป็นทุกข์เป็นกังวลเป็นห่วง นะยึดติด อยากเพลินพอใจใคร่ นะครับทุกข์ในที่สุดแต่เมื่อเจตนาอนัตตาก็ไม่มีทุกข์ นะไม่เกิดทุกข์เพราะว่า ไม่เพลินพอใจอยากใคร่ ไม่ยึดไม่อยาก ไม่ปรุงแต่ง นะครับไม่หวังผล ตอบแทนผลพลอยได้ผลประโยชน์ นะครับไม่หวังดีไม่เจตนาดีไม่เจตนาร้าย นะครับไม่ หวังร้ายนะทุกอย่างไม่มีคู่ไม่มีเดียว นะครับทุกอย่างก็จะ ว่างตลอดเจตนาอนัตตาจะเป็นเช่นนั้น ทุกอย่างว่างไม่ยึดติด นะครับไม่มัวแต่แยกแยะ หรือว่ายุ่งเหยิงมัวแต่ ยึดถืออะไรให้เป็นอะไร นะครับ เจตนาอนัตตา นะครับเจตนาอนัตตา เป็นเจตนาที่ไม่ต้องชดใช้กรรม ไม่ต้องใช้วิบาก นะครับ หรือว่าไม่ต้องเกิดกิเลส นะครับ เจตนาอนัตตา นะยุติความหวั่นไหวยุติความวุ่นวาย นะครับยุติความภาวะพะวงห่วงกังวล นะครับ เจตนาอนัตตา นะครับเจตนาอนัตตา ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะเปลี่ยนใจเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนรูปเปลี่ยนนามเปลี่ยนธาตุเปลี่ยนขันธ์ นะเปลี่ยนเหตุปัจจัยต่างๆนะครับเพราะมันเป็นอนัตตามันจะเปลี่ยนของมันเอง นะครับก็เลยไม่ต้องทุกข์ กับความเปลี่ยนแปลงไม่ต้องทุกข์กับความไม่แน่นอน นะครับความเกิดดับ นะครับไม่ทุกข์กับธรรมะไม่ทุกข์กับธรรมชาติไม่ทุกข์กับโลกไม่ทุกข์กับชีวิต ของใครๆ เพราะว่า ธรรมะเป็นเช่นนั้นนะครับเจตนาเป็นอนัตตาก็เลยเป็นธรรมล้วนๆไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นสักว่าธาตุ สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ นะครับทุกอย่างเป็นเพียงสักว่า นะครับ เจตนา อนัตตา กายก็สักว่ากายเวทนาก็สักว่าเวทนาจิตก็สักว่าจิตธรรมก็สักว่าธรรม รู้ก็สักว่ารู้เห็นก็สักว่าเห็นได้ยินก็สักว่าได้ยินทราบก็สักว่าทราบ เจตนาอนัตตาเป็นสักว่าไปหมด ไม่ยึดติด นะครับ ปล่อยวางเจตนาอนัตตานะครับ